เราสามารถทวนเนื้อหาของม.ปลายทั้งหมดเลย เกิดว่านับจริงๆแล้วใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน สวัสดีค่ะบีนะคะ ชื่อชุติมาอุดมพรสุขค่ะ อายุ สามสิบสาม ปีปีนี้ ตอนนี้ติดคณะทันตะหลักสูตรสองภาษาค่ะ ได้ลงเรียนคอร์สการันตีของ เอ็ม เอส ที ไป ก็คอร์สก็ดีมากค่ะ คือมีทั้งเนื้อหา เราสามารถทวนเนื้อหาของม.ปลายทั้งหมดเลย ของทุกวิชาที่เราจะเอามาสอบ ในเรื่องของตะลุยโจทย์ก็มีโจทย์ให้ฝึกและลองทำได้เยอะมากๆ อาจารย์สอนเข้าใจค่ะ โดยเฉพาะวิชา Bio และก็ Chemistry นะคะ โจทย์ที่เอามาให้ฝึกทำก็ค่อนข้างครอบคลุมข้อสอบ ครอบคลุมเนื้อหาในการสอบ ก็ได้ฝึกทำโจทย์เยอะค่ะ ข้อสอบตรงค่ะ โจทย์ที่ให้ฝึกบางข้ออาจจะมีความยากมากกว่า แต่พอเราได้รู้เทคนิคแล้วก็รู้วิธีการคิด มันก็ทำให้เราก็สามารถทำข้อสอบได้ เกิดว่านับจริงๆแล้วใช้เวลาเรียนเลยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนทั้งเก็บเนื้อหาแล้วก็ตะลุยโจทย์ ก็ฝากถึงน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาสอบในคณะแพทย์ทันตะนะคะของมหาวิทยาลัยรังสิตก็เตรียมตัวให้ดี ให้รู้ก่อนว่าเราจะต้องสอบวิชาอะไรบ้าง ศึกษาหาข้อมูลหรือว่ามาลงคอร์สกับที่นี่นะคะ แล้วก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ